ก็ตามคลิปนั้น
แล้วคือเรามีเจตนาที่จะชนแล้วหนีจริงหรือเปล่าคะ
ก็เรียกผมเห็นว่าเป็นนิดหน่อยครับมันก็แค่เฉี่ยว ถลอกนิดหน่อยครับ
แล้วเราเคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหน้านั้นไหมอ่ะทำไมเขาถึงต้องทำ
ไม่รู้จักเลยครับ
คือตอนเกิดเหตุนี่คือพี่น็อตเขาแบบว่ามากระชากเราเลยหรือว่ายังไงอะ
ใช่ครับเพราะผมไปจอดรถเขามากระชากเลยครับเขาบอกว่าชนแล้วหนีชนหนีเขา
แล้วพอมาถึงที่สอนอแล้วเนี่ยคือตอนแรกเราจะไม่เอาความหรือว่ายังไงอะคะทำไมถึงเพิ่งมาแจ้งความวันนี้
ก็ทีแรกจะไม่เอาความครับเพราะเขา บอกว่าเป็นพิธีกรอะไรเขาก็ให้เห็นใจครับ ผมก็กับแม่ก็เลยไม่แจ้งความ จนมาแม่เห็นคลิปวันนี้เขาก็รับไม่ได้ที่บ้านก็รับไม่ได้ครับ ว่า กราบรถอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยมาแจ้งความ
ครับ
แล้วอาการของเราเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็หมอบอกจมูกหักครับจมูกเปลี่ยนรูปไม่เข้าทรงครับ นัดวันจันทร์นี้ครับ
คือช่วงที่เกิดเหตุก่อนหน้านั้น2วันได้มีการตกลงว่าเขาจะชดเชยค่าเสียหายให้กับเราถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับเพราะเขา บอกจะช่วยค่าพยาบาลแล้วรถเขาก็จะซ่อมเองอะไรเงี้ย
อืม แต่ตอน2วันนี้ที่ผ่านมาเราไปหาหมอมานี่เขาได้มาชดใช้ให้เราไหมฮะ
ก็ผมใช้ประกันสังคมอะครับ
อืม
ก็เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ รอคุยกับเขาอีกทีนึงครับ
อืมก็คือเบื้องต้นนี้เขาบอกว่าเขาจะติดต่อชดใช้ค่าเสียหายในเรื่องทำร้ายร่างกายเราให้แต่2วันที่ผ่านมาก็คือไม่มีการมาติดต่อมาให้เลยตรงนี้
ว่าเขาจะช่วย ครับ
อืม
ที่มาสถานีตำรวจวันนี้ได้คุยกับตัวพี่น็อตเขาไหม
ยังไม่ได้คุยเลย
แล้วทางตำรวจบอกว่ายังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องที่เขามาให้ปากคำ
เขาก็แจ้งข้อหาครับ ว่า ชนแล้วหนีอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าทำร้ายร่างกาย ให้แจ้งข้อหา
คือหมายถึงว่าเขาแจ้งข้อหาเราเรื่อง
ก็
ข้อหา
ชนแล้วหนีครับ
แล้วเราแจ้งข้อหาเขา
ครับทำร้ายร่างกายครับผมก็แจ้งข้อหาครับ
แล้วในส่วนตัวเรามีเจตนาที่ชนแล้วหนีอย่างที่เขากล่าวหาหรือเปล่า
ก็ที่แรกผมว่า เห็นว่ารถเขาเฉี่ยวแค่นิดหน่อยครับผมว่า ตามนั้นนะครับ
แล้วทำไมเราถึงจอดรถอ่ะ
ก็เขาตะโกนผมจะบอกว่าแท็กซี่มันชนตูดผม ใช่แล้วคนแถวนั้นก็เยอะด้วยผมก็เลยตัดสินใจจอดรถครับ
ในตอนเกิดเหตุเนี่ยเราไม่ได้มีท่าทีหรือว่าไป พฤติกรรมหรือว่าที่พยายามที่จะต่อสู้อะไรกับเขา
ครับไม่มีครับก็ผมลงไปจอดรถผมบอกผมขอโทษเขาบอกผมชนแล้วหนีผมบอกผมขอโทษผมขอโทษ
เลยใช่ไหมครับ
เขาก็ต่อยผมดึงหมวกกันน็อกผมอะไรออกครับ แล้วก็ชากไปฝั่งรถเขาครับ
และหลังจากที่สิ้นสุดคลิปเนี่ยครับเราได้มีการ ต่อยตีเขาอะไรงี้มั้งไหมมี
ไม่มีครับก็ตำรวจก็มาแยกครับเขาบอกให้ไปสอนอ
หลังจากนั้นคือตำรวจก็มา
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งนี่ก็ยืนยันว่าเราจะดำเนินคดีเขาให้ถึงที่สุดทางอาญาตามขึ้นศาลเลยใช่ไหมฮะ
ก็น่าจะดำเนินตามกฎหมายครับ
ครับ
ถ้าเขาขอโทษเรา ยอมไหมไม่ยอม
ครับก็ที่บ้านเขาไม่ยอมนะครับเพราะเขาเห็นกราบลงกราบรถทุกคน
ไม่มีเสีย แล้วถ้าเขายินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้เรา ไม่ยอมว่าไปตามคดี
ครับแล้วก็ว่าไปตามคดีครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเดินทางไปไหนต่อไหมครับจะมีการไปร้องที่ไหนต่อไหมครับหรือว่า
กำลัง น่าจะไปรักษาจมูกอะครับ
ที่ไหนครับที่ไหน
ยังไม่ทราบเลยครับตอน ดูอยู่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่
แล้วมีหมอนี่มีการพูดคุยไหมว่าต้องรักษาเสียเงินมาเท่าไหร่ไม่ต้องรักษาจมูก
ผมใช้ประกันสังคมอ่ะ
ใช้ประกันสังคมอย่างเดียวคือมีวงเงินมาเท่าไหร่
ผมไม่รู้เขาว่า เขาบอกว่าหักก็ให้ไปดูก่อนว่าต้องผ่าต้องอะไร
แต่ถ้าต้องชดใช้ต้องเรียกเงินค่าเสียหายเนี่ยจะเรียกเงินเท่าไหร่
ก็ต้องดูว่าค่ารักษาค่าอะไรประมาณเท่าไหร่ครับ
ตรงไหนที่เราโดนบ้าง
ใช่ครับ
ตรงไหนที่เราโดนบ้าง
ก็จมูกแล้วก็ด้านนี้แล้วก็ช่วงนี้นิดหน่อย
ชี้ให้กล้องถ่ายเห็นได้ไหมแผลเราอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค้างไว้นะคะชี้เอา
คือโดนต่อย3 ครั้ง
ตรงจมูกกับรอยช้ำ
ครับประมาณ7-8 ครั้งได้
7-8 ครั้งคือมีก่อนหน้าคลิปนั้นอีก
ก่อนหน้าคลิปประมาณ 3-4 ครั้งครับ
คือทั้งหมดประมาณ 7-8 ครั้ง
ครับแล้วในคลิปประมาณ4 ครั้ง
แต่ก็ตอนนั้นก็ไม่มีการต่อสู้เลยยืนยัน
ครับยืนยันครับ
แล้วมีการพูดคุยกันมีการข่มขู่บ้างไหม
ไม่มีครับผมก็บอกขอโทษขอโทษแล้วผมว่าแท็กซี่มันชนตูดผมมาพี่เขาก็ ผมโมโห
โดน
แล้วตอนนั้นคือแท็กซี่คือไปเลย
ก็ตอนนั้นชนมุมผมก็ขี่ไปข้างหน้าแล้วผมจะกลับหลังก็ไม่เจอแท็กซี่แล้วครับ แท็กซี่ก็ชนมุมไปแล้วครับ
แม่
ที่จะต้องมานั่งปกป้องคุณอีกแล้ว เพราะคุณทำฉันเหมือน ไม่มี เหมือนลูกฉันไม่มีพ่อมีแม่ ไม่มีความหมาย
แม่ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะ นิดนึงครับ พี่ สัมภาษณ์นิดนึงสัมภาษณ์แม่นิดนึง
แม่ฟัง
อืม อืม
เรารู้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะแล้วทางครอบครัวรู้สึกยังไงบ้างทันทีที่เห็นคลิป
รู้เรื่องตอน6 โมงลูกชายไลน์ไปบอกว่าโดนรถชน
คือ6 โมงของวันเกิดเหตุ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเราคิดยังไงบ้างอะคะที่มาเข้าแจ้งความ
ก็คิดว่าอุบัติเหตุธรรมดาไม่มีอะไรก็ถ้าอุบัติเหตุธรรมดาเราก็ว่ากันไปใครชนใครอะไรอย่างนี้ตามกฎหมายค่ะ ก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้ติดใจอะไรคราวนี้ลูกชายมาบอกว่าบอยโดนต่อยด้วยนะบอกอ๋อเหรอก็เราตาก็ไม่เห็นเราก็ดูว่าเออลูกดั้งแค่เขียวเท่านั้นแล้วน้องน็อตเขาก็มาสุภาพมากเขาก็มาขอโทษมายกมือไหว้ ว่าไม่อยากให้เป็นสื่อเพราะผมกลัวอนาคตผมเสีย แล้วก็ถึงได้รู้ว่าเขาเป็นพิธีกรก็บอกไม่เป็นไรจะปกป้องให้เพราะน้องเขาก็แค่ดั้งเขียวเท่านั้นอะไรเงี้ยเขาก็มายอมรับว่าอารมณ์ชั่ววูบคือเขารักรถเขาอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้ว ก็เลยตัดสินใจไม่แจ้งความเขาก็จะไปซ่อมรถของเขาเราก็ให้ลูกใช้ประกันสังคม ก็ไม่ได้แจ้งความเดินออกไปจากโรงพักด้วยความยินด้วยความว่าใจดีอ่ะคือเราไม่อยากให้เขาเสียอนาคตเพราะว่างานเขาอะไรอย่างนี้เราก็นึกถึงลูกเราอะนะว่าไปเจออย่างนี้บ้างจะเป็นยังไง เราก็ให้อภัยเขามายกมือไหว้เราก็ให้อภัยแล้ว แต่วันนี้ตอนบ่ายเจอคลิปรับไม่ได้ขนาดลูกเรายกมือไหว้เขายังต่อยลูกเราเลยรับไม่ได้ รับไม่ได้ว่าโอ้โหคุณมาหาฉันนี่พระเอกเต็มตัวแต่คุณทำลูกฉันโอ้โหผู้ร้ายสุดๆมาจากไหนอะ เกิดมาจากไหนทำแบบนี้ได้ไม่เข้าใจว่าทำได้สอง